ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผาตอมใจค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวเนาะ สแตมป์อันนี้เป็นการกินข้าวไข่เจียวที่วิวดีที่สุดแหละ
จริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่นโมค่ะ เป็นเพื่อนสนิทที่มาแบบประปราย
ไปไปมาก
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เห็นในคลิป วันนี้เราจะไปไหนคะพี่นโม
ไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะผาเดียวดาย
ผาเดียวดายปิด
หรือผาตอม ผาตอมใจ
ผาตอมใจ ก็ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ผาตอมใจค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิวถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้คือป่าเขาใหญ่ ดูสิตอนนี้เราอยู่ในในจังหวัดโซนจังหวัดอะไรนครราชสีมา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดชมวิวแรกของเขาใหญ่ค่ะ ด้านล่างที่เห็นนี่นะคะก็จะเป็นป่าเขาใหญ่ค่ะ หูย ทุกคนอยากจะบอกว่าสูดออกซิเจนได้เต็มปอดมาก ฟ้าใสมาก เห็นแดดเยอะๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเท่านั้นจ้า เสียงธรรมชาติก็แบบเต็มๆเลย ต่อไปเราก็จะไปกันที่ผาตอมใจนะคะ โอ้ย ผาตอมใจฉันจะไปกินข้าวไข่เจียวจ้า นี่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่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  เขามีสัญลักษณ์นกเงือกด้วยเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็แวะที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพื่อมาสแตมป์อันนี้ นี่ ถ้าในพาสปอร์ตก็หน้า สี่สิบสาม นะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ช้างด้วย ถ้าเจอของจริงอะ
วิ่งดีครับ
<laughs> เขาไม่ให้วิ่ง เขาให้หยุดนิ่งๆ
โอ้ดูงวงพี่เขาดีครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อเขาเขียวกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีค่ะ แสดงว่าเราใกล้จะถึงผาตอมใจแล้วค่ะ ถ้าใครผ่านมาแล้วเห็นศาลเจ้าพ่อเขาเขียว อย่าลืมแวะมาสักการะท่านกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
เขา
ผาตอมใจ มาตอมใจ ได้มีการเปลี่ยนเสื้อด้วย อุ้ยอากาศเย็นมาก
อากาศเย็นมากดีมาก
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา คือดีอ่ะ นี่พี่โมจะพามากินข้าวไข่เจียว
กินข้าวไข่เจียว โอเคไป
ใช่
หิวแล้ว
พี่โมเอาตังค์มาปะ
เอามา
<laughs> กลัวเขาไม่รับโอนอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูรอบๆดีกว่าค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงผาตอมใจกันแล้วค่ะ ผาตอมใจเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ซึ่งมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็เป็นจุดสูงสุดในภาคกลางอีกต่างหากอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบสาม ฟุตนะคะ แต่ประเด็นนอกจากชมธรรมชาติแล้ว เรายังมีประเด็นอื่นอีกนะตัว ทุกคนรู้ปะว่าที่เรามาเนี่ยเพราะอะไร
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ถูกต้องค่ะ จะมากินข้าวไข่เจียวนี่แหละ ถึงมาเนี่ย ถ้าไม่อยากกินข้าวไข่เจียวไม่มานะ บอกเลย นี่คือเป็นการกินข้าวไข่เจียวที่วิวดีที่สุดแหละ
จริงๆ
<laughs> ดูดิ มานี่เพื่อมากินข้าวไข่เจียวเนี่ยแหละ ไม่ได้มาเพราะอะไรหรอก ไป เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า อิ่มแล้ว ไปไหนต่อพี่โม
ไปสักที่
ที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
อิ่ม ตาก็จะปิดแล้วด้วย เป็นการกินข้าวไข่เจียวที่ขับรถมาไกลมาก แต่ก็วิวดีมาก เหมือนนั่งอยู่ในห้องแอร์ที่แอร์เสีย
วิวหลักล้าน
เออ ไข่เจียวหลักสิบวิวหลักล้าน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปไหนกันต่อค่ะ พี่โมจะพาเดินไปไหน
เดินไปถ่ายรูปข้างใน
อ๋อ
มาแล้วต้องมาให้สุด
เดินไปเรื่อยๆโอเคปะ ลุยค่ะ ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงรถจ้า วิ่งกันแทบไม่ทันเลยค่ะทุกคน บายบายเขาเขียว จุดที่สูงที่สุดในภาคกลาง สี่พันสองร้อยสามสิบสาม ฟุต ไป ไปน้ำตกอะไรคะพี่โม
เหวสุวัต
เหวสุวัต โอเค ไปค่ะ พี่โมอยากดูน้ำตก ตามใจเขาหน่อยวันเกิดเขา ตอนนี้นะคะเราถึงน้ำตกเหว
สุวัต
สุวัตเออ กำลังจะบอกว่าเหวนรก
เหวนรกอีกอีกยี่สิบกว่ากิโลลงมาจากตรงนั้น
เออนี่ค่ะ
ไม่มีความพยายามมากพอ
เราถึงแล้วน้ำตกเหวสุวัต ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
ทำไมถึงต้องมา
ข้างใน ใช่ ข้างในเป็นยังไงมั่ง ไม่เคยมาเลยนะ ครั้งแรกเลยนะ พี่โมพามาเนี่ย ป่ะ พี่โมเป็นไกด์ เห็นไหม เห็นปะล่ะ น้ำตกอ่ะ อือเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเรามาเช็คอินที่นี่ด้วย อันนี้ก็คือน้ำตกเหวสุวัตนะอู้อย่างกับแฟนเนี่ย อู้ตายตายตาย
feel แฟน
feel แฟนอู้หู feel แฟน มากับเพื่อนดู โอ้ยพี่โม เรากลับไปเราจะ พี่โมแต่
ออกกำลังกายไปในตัว
ขาขึ้นน่ะ เราจะลำบากมากเลยนะ
ขาขึ้นน่าจะแบบว่าไอ้นี่นะ น่าจะเหนื่อยทำไมเราไม่เอายาดมยาลมยาหอบมาด้วยนั่นน่ะดิ โห ดูดิ ดูดิ ลงไปไกลมากเลยอ่ะ เราปล่อยพี่โมลงไปคนเดียวดีกว่ามั้ง ระวังนะ โชคดีนะพี่โม ไปเดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างเลย
เราลงมาถึงข้างล่างแล้ว ต้องใส่รองเท้าทะมัดทะแมงมานะ น้ำตกเหวสุวัตนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกแห่งแรกของลำห้วยลำตะคอง ที่ไหลผ่านหน้าผาหินทรายโค้งสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง ซึ่งก็มีความสวยงามมากนะคะ แต่ทีเนี้ยวันที่เราไปอ่ะ มันไม่ใช่แบบไม่ได้เต็มเต็มฤดูฝน ก็จะมีน้ำตกไหลมาประมาณเท่านี้แหละค่ะ ชื่อน้ำตกเหวสุวัตนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่มีโจรชื่อสุวัตหนีมาจนมุมที่น้ำตกแห่งนี้ค่ะ และตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงที่น้ำตกแห่งนี้ ทางอุทยานเขาก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกเหวสุวัตค่ะ ระยะทางจากข้างบนลงมาที่น้ำตกก็เป็นระยะทาง สองร้อย เมตรนะคะ ก็คือเดินลงมา สองร้อย เมตร แล้วก็อยากเห็นมุมสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องค่อยๆปีนโขดหิน ปีนปีนปีน แต่เราลืมนึกจ้า ลืมนึกว่าขากลับฉันจะกลับยังไงวะ ปีนมาได้ แล้วฉันจะปีนกลับได้หรือเปล่าวะเนี่ย โหย และไอตอนลงมานะ มันไม่เท่าไหร่หรอก ตอนขึ้นเนี่ยดี โอ๊ย ตายแล้วฉันทำอะไรอีกแล้ววะเนี่ย โหย
ไงมั่ง
พี่โม เหนื่อย
เฉยเฉย
ฉัน ฉันแต่งตัวสวยมาเพื่อ
เฉยเฉย
อ๋อ เฉยเฉย
เฉย
เฉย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 ๆแบบกัดฟันมากอ่ะ เอาจริง
ไม่ตอนลงอะเฉยๆตอนขึ้นนะดิ อยู่ตรงนี้สักพักดูดิดูเหงื่อ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ คือแบบ อืม สวยดี ชอบ โอ๊ยลงมาแล้วไอ้พี่โมหาวแล้วนอนได้แล้วเอาแล้วไงไม่ไหวพี่โมยังไม่ไหวดูฉันสิ หายใจเป็นจังหวะ heart rate cardio สิคะ กลับรถก่อน ไป เหวสุวัต bye bye one time only พอครั้งเดียวพอ ไม่เอาแล้วจนกว่าฉันจะพร้อมฉันก็ไม่มา ถึกมาก อีฉันนี่เหงื่อท่วมเลยค่ะ อีฉันไม่ไหวแล้วค่ะ น้ำตกเหวสุวัตของพี่โม
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะพี่โม
บ้านบ่อน้ำผุดค่ะ
บ้านบ่อน้ำผุด มันก็เหมือนน้ำตกเนาะ อุ้ยแต่เล่นน้ำได้
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เราลงตรงไหนให้พี่โมเป็นไกด์นำทางค่ะ เพราะว่าพี่ตั๊กไม่เคยมา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สระน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างค่ะ ก็วันนี้พี่โมก็ พามาดูตาน้ำ ตาน้ำก็คือ บริเวณที่ น้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินนั่นเองค่ะ น้ำใสมากเลยทุกคนดูดิ หืม คือแบบว่า น้ำใสน้ำเย็นแล้วบวกกับบรรยากาศที่ฝนเพิ่งตกไปด้วยนะ อย่างฟินน่ะ เอาจริง ที่นี่ก็จะเป็นจุดเล่นน้ำในเขาใหญ่จุดหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบมีคนแวะเวียนกันมาเล่นน้ำแล้วก็ ปิกนิกกัน ยังไงอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ส่วนเหรียญน่ะไม่ต้องโยนก็ได้นะ รักษาธรรมชาติกันด้วยนะ เพราะว่าพวกนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาไว้ให้เรานั่นเองค่ะ
ปิดคลิปกันที่
บ่อน้ำผุดธรรมชาติค่ะ
น้ำผุด
ก็เป็นไงบ้างพี่โมทริปนี้
เหนื่อย แต่สนุกแล้วก็ฮีลใจ เพราะว่าไม่ได้มาเขาใหญ่นานแล้วอ่ะคิดถึงคิดถึงความธรรมชาติการสูด
แล้วคิดถึงเขาปะล่ะ
ไม่คิดได้ไหม
เออ ก็ได้ก็ได้
เอออย่าเลย
เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะ
สูดโอโซนเต็มที่แบบไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า
ชื่นใจ
ตรงนู้นชื่นใจกว่าตรงนี้ไม่ค่อยแล้วล่ะ
เออ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับกรุงเทพไปหาอะไรกิน ต่อ
นั่นกินอีกเหรอ
อืม
หิวแล้วใช่ไหม
ก็เอาเป็นว่าทริปหน้าจะได้เจอกับเราคนเดียว หรือกับพี่นโมอีก ก็รอชมกันนะคะ ไปแล้ววันนี้กลับกรุงเทพดีกว่า บ๊ายบาย